คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างสูตรที่2นะครับ เป็นสูตรที่ต้องตามกันนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ สักครู่ครับ โอเค เป็นสูตรที่ต้องตามมาต่อเนื่องนะครับงวดที่แล้วมันหลุดไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่า หลุดแค่ครั้งเดียวกับสถิติที่มันเดินมาทั้งหมด 29 งวดนะครับ คงไม่เราต้องตามกันต่อนะครับโดยส่วนนี้เข้าตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 63 นะครับ เรามาดูนะครับ 16 พฤษภาคม 63 เรามาดูนะครับ ในส่วนมันเป็นวิ่งล่างนะครับ ตามกันต่อก่อนนะครับอย่าเพิ่งทิ้งเขา 16 พฤษภาคม 63 นะครับ ที่ออก 051 095 2ตัวล่าง 22 เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่ 1 ครับ หลักหมื่นบวกด้วยนะครับ หลักพันรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 4 บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยนะครับ 10 หลังครั้งที่ 2 5 บวกด้วย 1 คูณ 2 บวกด้วย 2 บวกด้วย 5 4 20 ก็คือบวกด้วย 0 บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 6 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 12 12 บวก 1 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 7 คงที่ครับ 3 บวก 7 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 คงที่ครับได้ 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 ได้ เลขวิ่งล่างครับ 3 0 4 5 6 3 0 4 5 6 ครับนำไป 3 0 4 5 6 ครับ โอเค เรามาดูนะครับ 30456 ครับ 1 มิถุนายนนะครับ เลข 4 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 1 มิถุนายน 63 คำนวณ ได้ 63789 63789 ครับเรามาดูนะครับ 63789 ครับเลข 6 ครับวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขวิ่งออกมาได้ 63789 63789 ครับเรามาดูนะครับเลข 8 วิ่งเข้ามาตำแหน่งของ หลัก 10 ล่างครับแล้วก็เลข 3 วิ่งเข้ามาหลักหน่วยเข้ามา 2 ตัวล่างครับครบนะครับ1 กรกฎาคมครับคำนวณเลขวิ่งออกมาได้ 30456 30456 ครับ เลข 3 กับเลข 5 ครับเข้ามาครบ 2 ตัวบน2 ตัวล่างครับขออภัยนะครับเข้ามาครบครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขวิ่งออกมาได้เลข 29345 29345 ครับตามมาดูนะครับ 29345 ครับเลข 9 กับเลข 2 ครับเข้ามาครบ 2 ตัวบนครับเข้ามาครบ 2 ตัวล่างครับขออภัยนะครับ ต่อมาครับ1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขวิ่งออกมาได้เลข 85901 85901 ครับ 85901 นะครับเลข 8 ครับเข้ามาครบ 2 ตัวล่างครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขวิ่งล่างออกมาได้ 96012 96012 ครับ เลข 9 วิ่งเข้ามาหลัก 10 ล่างครับ 1 กันยายน 63 ครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขวิ่งออกมาได้ 74890 74890 นะครับเรามาดูนะครับเลข 7 เข้ามาหลัก 10เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมา 16 กันยายน 63 คำนวณเลขวิ่งออกมาได้ 96012 96012 ครับเรามาดูนะครับเลข 9 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ1 ตุลาคม 63 คำนวณและวิ่งออกมาได้ 85901 85901 ครับเรามาดูนะครับ เลข 8 ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับเลขงวดถัดมา 16 ตุลาคม 63 ครับคำนวณและวิ่งออกมาได้ 07123 07123 ครับเรามาดู เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณและวิ่งออกมาได้ 63789 63789 นะครับเรามาดูนะครับ เลข 6 ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณและวิ่งออกมาได้ 41567 41567 ครับเรามาดู เลข 4 ครับวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณและวิ่งออกมาได้ 07123 07123 ครับเรามาดู 07123 นะครับ 07123 ครับ เลข1ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ30ธันวาคม63คำนวณเลขวิ่งออกวิ่งล่างมาได้41567 41567ครับเรามาดูนะครับ41567เลข1ครับ เลข1กับเลข5ครับเข้ามาครบ2ตัวล่างครับ17มกราคม64ครับเรามาดูกันหน่อยนะครับ8บวกด้วย4 2 8บวกด้วย8ครับบวกด้วย5 4 20ก็คือบวกด้วย0บวกด้วย6ครับบวกด้วย6ครับบวกรวมกันได้เท่ากับ28 28บวก1คงที่เป็น29ใส่9 9บวก7คงที่เป็น16ใส่6 6บวก4คงที่เป็น10ใส่0 0บวก1ที่ได้1 1บวก1ที่ได้2ได้96012 96012ครับเรามาดูนะครับ96012ครับเลข9ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ1กุมภาพันธ์64ครับคำนวณและวิ่งออกมาได้30456 30456ครับเรามาดูนะครับ30456มาดู30456ครับเลข3เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ล่างครับ16กุมภาพันธ์16กุมภาพันธ์63คำนวณและวิ่งออกมาได้29345 29345ครับเรามาดูนะครับ เลข3วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ1มีนาคม64คำนวณเลขวิ่งออกมาได้85901 85901ครับเรามาดูนะ85901เรามาดูครับ เลข9กับเลข1ครับเข้ามาครบ2ตัวล่างครับ16มีนาคม16มีนาคม64คำนวณและวิ่งออกมาได้30456 30456ครับเรามาดู3045 30456ครับ เลข0กับเลข5ครับเข้ามาครบ2ตัวล่างครับ1เมษายน64คำนวณเลขวิ่งออกมาได้63789 63789ครับ63789ครับเรามาดูนะครับ เลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ16เมษายนครับคำนวณและวิ่งออกมาได้63789 63789ครับ63789เลข8ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ2พฤษภาคม64คำนวณเลขวิ่งออกมาได้0 18234 18 18 18234ครับ182 3 18234 18234นะครับเลข1กับเลข4ครับเข้ามาครบ2ตัวล่างครับ ต่อมา16พฤษภาคมครับ 16 พฤษภาคมคำนวณและวิ่งออกมาได้ 85901 85901 ครับเรามาดู 85901 นะครับเลข 5 ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขวิ่งออกมาได้ 07123 07123 ครับเรามาดูนะ 07123 นะครับเลข 1 กับเลข 7 ครับเข้ามาครบ2ตารางเลยครับ 16 มิถุนายนนะครับถ้าสังเกตเห็นเนาะมันจะเข้า2ตารางครบบ่อยนะครับเรามาดู นี่เข้า 17 ใช่ไหมนี่7117 เข้ามาครบครับต่อมา 16 มิถุนายนนะครับเรามาดู 16 มิถุนายนนะครับ คำนวณและวิ่งออกมาได้2929345 นะครับ29345 เรามาดูนะ29345 ครับเลข 2กับเลข 9ครับเข้ามาครบอีกแล้วครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับ 1 กรกฎาคม 64 1 กรกฎาคม 64 นะครับ1บวกด้วย3 2 6บวกด้วย6บวกด้วย7 4 28บวกด้วย8บวกด้วย7ครับ บวกด้วย1ครับได้เท่ากับของคุณบวกได้เท่าไหร่ครับของผมบวกได้23 23บวก1ตรงที่เป็น24ใส่4 4บวก7เป็น11ใส่1 1บวก1ที่เป็น1บวก1บวก4คงที่เป็น5 5บวก1ที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7ได้4 1 5 6 7 4 1 5 6 7ครับเรามาดูนะครับ เลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของ หลัก10ล่างครับ ต่อมา 16 กรกฎาคมครับ เรามาดู นะครับ5บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2บวกด้วย5 4 10ก็คือบวกด้วย0บวกด้วย1ครับ บวกด้วย2นะครับบวกด้วย1ได้บวกรวมกันได้10 10บวก1ได้1 1บวก7ได้8 8บวก4เป็น12ใส่2 2บวก1ที่ได้3 3บวก1ที่เป็น4ได้1 8 2 3 4นะครับในงวดนี้ที่มาหลุดไป1งวดนะครับต่อมาเรามาดูนะครับ งวดที่เราเข้ากันเลยดีกว่านะครับ มันมาเหมือนกันแต่มันมาบนแทนนะเลข1มันมาบนแทน นะครับเลข2ก็มาบนนะครับเลข2มาหลักร้อยเลข แต่ว่าเรามาดูในส่วนมันเป็นสูตรหลักวิ่งล่างนะครับ1 สิงหาคมนะครับเรามาดู 1 สิงหาคมครับ 910 261 2ตัวล่างออก 169 นะครับ1บวกด้วย0คูณ2ก็คือบวกด้วย0บวกด้วย1คูณ4บวกด้วย4บวกด้วย1ครับ บวกด้วย8ครับ บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ของคุณบวกได้อะไร เราต้องตามกันให้สุดนะ ของผมบวกได้14ครับ ของคุณได้เท่าไหร่14 14 14 14บวก1คงที่เป็น10 14บวก1คงที่เป็น15ครับ14บวก1คงที่เป็น15ใส่5 5บวก7เป็น12 5บวก7 12 2บวก4คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8ได้5 6 2 7 5 2 6 7 8 14บวก1คงที่เป็น15ใส่5 5บวก7เป็น12 2บวก4เป็น2บวก4เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก1โอเค ได้5 5 2 6 7 8นะครับ อันนี้วิ่งล่างนะ สถิติของสูตรมันอ่ะ มันมักจะมาเห็นปะ มาครบ2ตัวล่าง นะครับ ที่ผมจะตามมัน นะครับนะ มันเป็นสถิติที่น่าสนใจอยู่ เพราะว่าวิ่งล่างสูตรที่2นะครับ มันเข้ามา29งวด มีสรุป1งวดเองนะครับ ต้องตาม นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ลง Facebook นะครับ แล้วก็นำเอาไปเทียบสูตรอื่นด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวสูตรอื่นด้วยนะครับ ที่ผมลงให้ก่อนอันนี้ รู้ก่อนรวยก่อน กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ